เฮ้ยเอ วันนี้เราจะอะไร ฉันขอนอนสบายๆแป๊บ ฮะ นี่มึงพามาที่นี่ทำไมเหรอแคลรี่ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอ ใช่ ฉันพามา มันก็แค่เอ็นกระจอกอะ จะมีสรรหาอะไรมาสอนเพื่อนเราวะ เบื่อชิบหาย ใช่แอล กูมาทำไมวะ เสียเวลา เอาล่ะ วันนี้ฉันจะเรียน เอาล่ะ ฉันจะเรียน ทุย ฉันไม่อยากเรียนเว้ย ไปกันโอ แบบนี้เรียกว่าการลงโทษ กูไม่กลัวเว้ย ฉันจะ เกินปุยมุ้ย เอาล่ะ วันนี้ฉันจะมาเรียนแบบเล่นเกมกัน เล่นเกมแบบไหนเหรอ เป็นทีมหรือว่าแบบเล่นเกมเป็นทีม ใช่ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ เป็นแบบไหนเหรอ ชีวิตจริงไงล่ะ ฮะ เล่นแบบชีวิตจริงเลยเหรอ เอาจริงดิ หรือว่ามึงอยากโดนอีกคน เออ ไม่ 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 ผมแค่อยากรู้เฉยๆอะ ขอโทษที ไหนใครจะเถียงฉัน เอาล่ะ เออ จะเป็นดาว เออ ทำไมวับมาเร็วจังวะ เอาล่ะ ฉันจะให้เป็นทีมกัน คนละ ขอนับสิ เก้า เออ ไม่ใช่สิ สามคน เพราะฉะนั้น ให้เวลาอีก 5 นาทีในการเลือกเป็นทีมซะ ให้เลือกดีๆล่ะ ไม่งั้นฉันต่อยมึงแน่ ใครทีมไหนไม่ครบ ไม่งั้นจะโดนทั้งทีมแน่ พร้อมกับที่ไม่เข้าร่วมทีม ไปละ ให้ 5 นาที เอาล่ะ ใครจะอยู่กับฉัน เฮ้ย มึงเรียกแบบนี้เขาไม่ถูกกัน เฮ้ย ใครมาอยู่กับหล่อๆกับฉันบ้าง อีทุเรศ เป็นไงเป็นไง ไม่ใช่มีแค่นี้ ใครจะเข้าร่วมทีมกับฉันบ้าง ไม่งั้นฉันเลี้ยงโอเลี้ยงให้ ไม่ใช่สิ ฉันเลี้ยงขนมให้แบบฟรีๆเลย แต่รอบนี้ไม่เกย์แล้วนะ เกย์แม่มึงดีสัส ไม่เอาเว้ย เดี๋ยวโดนหลอกอีก เฮ้ย เอานะ แบบนี้ฉันจะ เฮ้ยแอลดูนั่นสิ ฮะ อุ๊ย สนใจเข้าร่วมทีมฉันไหม ตกลง เฮ้ย พวกมึงสองคนน่ะ ฮะ เรียกฉันเหรอ ใช่ ไม่เข้ากูต่อยนะ ไปไกลแคลรี่
เอาล่ะ พวกเราคบกันหมดแล้วใช่ไหม หวังว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ อะไรอีก ฉันรู้สึกร่างกายฉัน กูปวดขี้ หวยเลยรีบไป ก่อนที่เอจะมาที่นี่ แน่นอนไม่นานหรอก ระหว่างรอฉัน
มาแล้ว
โอ้อะไรชิต เอกอย่าเพิ่งไป บาย ชิบอย เองครับ มีกลุ่มคนหนึ่งที่ไม่ครบ ไม่ เอกคือแค่แบบว่าเองไม่ต้องแก้เขา เอาล่ะ ฉันมาแล้ว
หายไปไหนมา
เข้าห้องน้ำมา
รู้ไหมมันช้ามากเลยนะ
ผมแค่เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเหี้ยอะไร มึงดูนี่ แบบนี้เรียกว่าไม่นานเหรอฮะ
ผมแค่ปวดขี้เฉยๆอ่ะ ไม่ได้เหรอ
ฉันอุตส่าห์ตั้งเวลา 5 นาที ทำไมเธอไม่รีบไปล่ะ
ผมกลัวว่าเข้าร่วมทีมไม่ทันน่ะ ฉันก็เลยต้องมีเวลาเข้าร่วมเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าน้ำไง
ฉันไม่สนว่ามีเหตุผลใดๆ แต่ <laughs> เอาล่ะ หวังว่าพวกเธอจะไม่มีอะไรเหตุการณ์ที่นี่แล้วนะ อย่าให้เป็นรอบที่สอง
เอาละรีบๆเร็ว รีบๆเล่นกติกา จะได้ไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่ดิฉันจะไปทำธุระ
ธุระอะไร
ธุระแบบว่าไปช้อปปิ้งอ่ะ
อ๋อ ไม่ พอเวลาเล่นเกมเสร็จก็ต้องเล่นต่อ
อ้าว อะไรวะ เฮ้ยใส่กันเราได้ต่อเหรอ บ้าหรือเปล่า
นอนเล่นนะให้พักประมาณ10 นาที แล้วก็เล่นเกมต่อ เอาล่ะ ลืมไป ถ้าเกิดพวกเธอทั้งแต่ละทีม ใครมีอะไรเหตุการณ์หรือในนี้ แต่ก็ นั่นแหละ ต้องร่วมมือกันล่ะ แล้วไม่ได้ระบุเกมใช่ไหมว่าเกมชื่ออะไร
ขอบคุณที่ถาม
ใช่ เกมนี้มีชื่อว่า
ฮะ เกมอะไรนะ
เกมสเปรซ่า
เกมเฮียอะไรวะกึสบิซ่า
เฮ้ยเถียงฉันเหรอ
เฮ้ย ฉันจะรู้ไหม ก็ได้ เกมกริซ่างี่เง่าปัญญาอ่อน
เอาล่ะแต่ละทีมแยกย้ายได้ ให้ฉันเห็นว่าเป็นไงอะไรสักอย่าง
โทษทีนะเอสที่ฉันเข้าห้องน้ำอ่ะ ไหนบอกว่าจะเข้าน้ำปั๊บเดียวไงทำไมกูโดนแบบนี้วะ กูจะรู้เหรอว่าเอ็นจะมาเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เห็นไม่บอกกูเลย
ก็มึงเสียเวลาก่อนเข้าไปห้องน้ำนี่
โอ้โหเสียเลยวะไม่ใช่ดิเสียเวลางั้นเหรอกูเพิ่งไปเมื่อกี้เอง เพิ่งกลับมาเมื่อกี้แล้วก็เห็นพวกเธอโดนสลบแล้ว ย่อย่อย่อ
เอาล่ะหมดเวลา
หากูยังไม่คิดอะไรเลยว่าเกม Civilization นี้มีกติกาแบบไหน
กติกาก็คือให้พวกเธอแต่ละทีมให้คิด ชื่อว่า ชื่อขนมไทยอะไรก็ได้แต่ห้ามซ้ำถ้าซ้ำ แต่ละทีมจะต้องตกรอบ
แล้วมา พูดถึงตอนนี้เนี่ยนะแล้วกูจะรู้เหรอ
แล้วมึงเคยกินขนมไทยไหมล่ะ
เฮ้ย ก็คนกูไม่เคยกินน่ะ ยกเว้นขนมชั้น
นี่ไงนายก็พูดแบบนี้ไงมันก็เวกไปตรงไหนวะ
เฮ้ยมึงจะเอาฟิลกับกูเหรอฮะมานี่เลยมานี่
เอาล่ะทุกคนฉันไม่อยากให้โต้เถียงเด็ดขาดนะไม่งั้นฉันจะโกรธเอาละกัน เอาล่ะ I Hunter แล้วก็ F Come on baby เอาล่ะ ขนมไทยคืออะไรที่ ไม่ใช่สิขอคิดแป๊บ ขนมอะไรที่แต่งด้วยผลไม้และที่แต่งผลไม้ปลอม แต่เขาคดไขลูกชุบ ถูกต้องขนมอะไรมีรูปดอกไม้แต่เป็นสีม่วง
ขนมดอกสีม่วงปะ ไม่ แต่ว่า
เอฟตกรอบ ขนมอะไรที่มีชื่อคำว่า ขนม
ขนมสาคู
ถูกไหม
ขนมสาเกเชียงด้วยอีโง่บ้านพ่อขนมสาคูเลย <laughs> ฮะแล้วผิดตรงไหนวะ
อย่าเถียง ไม่งั้นกูตบกระบาลแน่ เพราะฉะนั้น
ไม่นะอาเตกูพี่พอเตอร์เลยไอ
เฮียอะไร คนจำได้เนาะไอ้โง่
พี่ขอโทษนะน้องพี่ไม่เหลือ
เราเสียเอฟไป
ไม่เป็นไรนะแคลรี่
เอาล่ะ รอบที่สอง S Kelly L
หวังว่าพวกแกไม่ผิดหวังกับฉัน ฉันขออยู่คนแรก
ตอบเองนะ
อุ้ยปอกเปลือกเข้าปาก ง่ายจะตาย
พูดเองนะ
พูดมาเลย จะยากก็ช่าง
ได้ ขนมเส้นอะไรเป็นสีทอง
ฮะขนมเส้นอะไรเป็นสีทองเหรออ๋อฝอยทอง
ใช้ได้
ให้ขอต่อ
อยากได้คะแนนเพิ่มดาซี
แน่นอนไม่ใช่กระจอกพวกสองคนหรอก
ได้อยู่แล้ว เอาล่ะคำตอบที่สอง ขนมอะไรมีสีแต่ละชั้น
ขนมชั้น เอ๊ะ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 เป็นไงล่ะฉันตอบได้ พูดคำไม่เหมือนกันเหี้ย
มันก็ได้อยู่นี่คำสุดท้าย
หวังว่าฉันจะตอบได้เอ๊ะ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 
ถ้านายตอบครบคำถาม ฉันจะปล่อยสองคนนี้ไป และทีมนายจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นคูณสอง
วู้เอ๊ะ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 
คำถามสุดท้ายก็คือ ขนมอะไร ที่เขามักกินเป็นประจำมากที่สุด แต่จะติดหวานมากที่สุด
อุ๊ยง่ายจะตาย ขนมถ้วยไหม
แต่เป็นสีทอง แล้วก็เป็นกลมๆ
อะไรวะ ทำไมพูดไม่จบ
ก็นายรีบพูดเกินไปไง
โอ้ยอีควายพูดช้าชิบหายแล้ว แล้วฉันจะรู้
แอลตกรอบ
ไม่ฉันจะอยู่กับใคร
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่านายตอบไม่ได้คำถามต่อไป ขนมอะไรที่เขาใส่เหมือนห่อหมก แต่เป็นขนมที่เขาเอาสีขาวๆมาใส่แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วย
ขนมตะโก้
ถูกต้อง yes
ทีมเรารอดแล้วหวังว่าฉันจะทำได้
เอาล่ะ ขนมต่อไป ขนมก็ครับคำถามต่อไปก็คือ อ๋อ ขนมอะไรเป็นขนมรสนิยมที่เขาชอบกิน เป็นขนมแป้งแป้งสีเหลืองข้างบนเป็นสีน้ำตาลจุดเล็ก
ขนมเสน่ห์ถูกไหม
ๆ มันก็ถูกยิ่งหว่า ได้เจ้าผ่านได้
เย้โอ้พระเจ้าเกือบเดือพยายามได้ดีมากแคลรี่
รอบสุดท้าย แต่รอบนี้ฉันขอเป็นผลไม้ เอาละคำถามก็คือ
ฉันขอพนัง
พนันอะไร
ถ้าฉันตอบถึงห้าครบได้ เอ็งต้องเอา L คืนของฉันมาให้ได้นะ
แน่ใจหรือว่านายจะตอบได้ครบห้าคำถาม
แน่อยู่แล้วเพราะฉันเคยเรียนผลไม้ทุกอย่าง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผลไม้หายากหรือผลไม้อะไรก็ตาม ฉันตอบได้หมด
ว้าวตอแหลชิบหาย
เออฉันตอบได้จริงนะเรียนตั้งแต่อนุบาลจนโตแล้วฉันเคยเรียนมา เอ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 เดี๋ยวดูไว้ฉันตอบได้
ฉันขอพนันนะการถ้านายตอบไม่ได้ พีกับเอก็ต้องตกรอบ
อะไรนะ
ไม่นะเอ็นอย่าเอาพี่ไปฉันไม่อยาก
มึงพูดเหี้ยอะไรวะโอเรื่องของกูได้ฉันพนัน
ฉันขอพนัน คำถามข้อแรกผลไม้อะไรมีเปลือกหนำหนำเยอะ
ทุเรียน
ๆถูกต้อง
ง่ายจะตาย
คำถามที่สองผลไม้อะไรรูปร่างคล้ายแต่เป็นเปลือกสีเหลืองๆค้างคาวมักจะชอบกิน
กล้วยปะ
ถูกต้องค้างคาวกินกล้วยคำถามที่สามผลไม้อะไรรูปร่างคล้ายจมูกแต่มีเมล็ดออกมาอยู่ด้านล่าง
มะม่วงหิมพานต์
ถูกต้องไม่นานแบบนี้เราตอบซ้ำไม่ได้แน่
โอกาสอยู่นะ แต่อาจจะพูดคำถามอื่นก็ได้นะพี
คำถามที่สี่ก็คือผลไม้อะไรรสชาติเปรี้ยวมักจะทำเป็นส้มตำแบบเครื่องปรุงส้มตำไง
เออง่ายนี่ว่า รสชาติเปรี้ยวใช่ไหมมะนาว
ตอบให้ชัวร์นะ
เออ
ถูกต้อง
เอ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 พวกเธอต้องหายนะครั้งใหญ่แน่
คำถามสุดท้าย นายต้องพยายามให้ได้นะโอ
เออ เร็วๆตอบมา
ผลไม้ก็คือผลไม้ที่หายากมักจะพบที่ในหนังเรื่องชื่อว่า ลิงหนุมานมั้งในหนังจีน
ฮะผลไม้เหี้ยอะไรวะ
แต่จะเป็นสีชมพูรูปร่างคล้ายก้นมั้งสีชมพูอมส้มนิดๆหน่อยๆ
ชื่อเหี้ยอะไรวะอ๋อ มะม่วงสีผสมอาหารสีชมพู ผิด แล้วผลไม้ชื่ออะไร
โคตรง่ายชิบหายเลยไอ้สัตว์ พีชไง
ฮะ มาตรงชื่อกับอะไรผลไม้ล่ะ มันเป็นผลไม้
นายไม่เคยกินหรือเปล่า หรือว่าเป็นน้ำ มีน้ำก็มี รสชาติก็มี แถมมันหอมกลมกล่อมด้วย ก็พีชไงผลไม้อ่ะ
เออว่ะ กูก็เพิ่งดูโฆษณามานี่ว่ะ เอาเลย
มา มา เสียใจพวกแกด้วย แต่โอตอบผิด
จริงๆแล้วฉันพยายามแก้แค้นพวกเธอไง เอาเลย
ไม่เอ็น ฉันมีแก้ขัด ต้วม ไม่ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเธอเหลือแค่สี่คนนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเขายังไม่ตายอยู่แล้ว
หาจริงเหรอ
ใช่ จะปรากฏตอนพัก 10 นาทีเท่านั้น แค่ตกรอบจำลองเฉยๆนะ
ว้าว แบบนี้แล้วก็เจอพีอีกแล้ว เย้ แบบนี้ฉันจะเจอแอลเหรอ อุ้ยสุดยอด อุ้ยขอบคุณนะเอ็น
แต่ฉันจะมีข้อช้อยหนึ่ง
อะไรอีกวะ
เลิกกวนตีนกูได้ละ
ผมไม่ได้เกี่ยวนะ
ข้อช้อยที่สอง อย่าหนีไปไหนแม้แต่คนเดียว ข้อช้อยที่สาม ห้ามต่อยกันหรือทะเลาะกันเด็ดขาดก่อนที่ฉันจะมาเห็น ต่อยได้ทะเลาะได้เมื่อฉันไม่อยู่ ข้อช้อยสุดท้ายก็คือ ถ้ามีปัญหาบอกฉันได้ เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
เอ็น ฉันมีปัญหา
อย่าตอแหลเยอะดิ
รู้ได้ไงวะ
เอาละ เจอกันพัก 10 นาทีแล้วฉันจะเสกให้เพื่อพวกเธอเห็นแล้วกัน ไป
ฮะ ฉันยังไม่ตาย เย้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ โอ้พระเจ้าแอล นึกว่านายไม่ตายแล้ว
อี
เยี่ยม ซัพพอร์ตเกินไปแล้ว ฮะ กูไม่ตายเหรอ